สวัสดีครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ สวนมะพร้าวบ้านไร่บนดอยเขาขานะครับตำบลสะพานอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว นะครับ หมู่ยี่สิบบ้านคลองอ่างนะครับต่อจากคลิปที่แล้วเมื่อวานนี้นะครับซึ่งใส่ปุ๋ยเสร็จ กบฟางเสร็จรดน้ำไม่ทันนะครับวันนี้จะมาให้ดูวิธีการ รดน้ำนะครับ เทคนิคการรดน้ำมะพร้าวนะครับ ให้พี่ๆ ที่ทำสวนมะพร้าวอยู่ ช่วยแนะนำเข้ามาด้วยนะครับว่าที่ผมทำอยู่เนี่ยมันถูกวิธีหรือว่าผิดวิธีนะครับ นี่นะครับต้นมะพร้าวผมก็ซึ่งกบฟางไว้เมื่อวาน ใส่ฝุ่นเสร็จแล้วก็กบฟางนะครับ ซึ่ง ระบบน้ำก็จะเป็นหัวสปริงเกอร์แบบนี้นะครับ ระดับกระจายก็ประมาณ วงรัศมีวงกว้างประมาณหนึ่งเมตรนะครับ นี่นะครับให้น้ำมะพร้าว นะครับ ซึ่งฟางกบไว้อย่างนี้ แบบนี้นะครับนี่นะครับ นี่ก็ต้นจะสูงขึ้นมานิดนึง นะครับ นี่มีเป็นเงาแดดนิดนึงนะครับ นะครับ ให้น้ำก็จะให้น้ำแบบนี้นะครับ ก็ นะครับซึ่งเมื่อวานนี้ใส่ฟางเสร็จใส่ฝุ่นเสร็จ ให้น้ำไม่ทันนะครับวันนี้ก็เลย มาเปิดน้ำให้ดูต่อจากคลิปเมื่อวานนะครับ วิธีการให้น้ำ ก็ผม ก็เปิดทีละสองแถวนะครับ ซึ่งสองแถวก็จะประมาณนี้ นะครับ อาจจะแสงจ้าไปนิดนึงนะครับเพราะแดดมันแรง นี้เวลาประมาณแปดโมงกว่าๆเองนะครับวันนี้ แดดแรงมากเนี่ยนะครับรัศมีของน้ำมันก็จะคุม รัศมีได้ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ซึ่งถ้ามะพร้าวโตไปอีกผมก็จะเปลี่ยนหัวสปริงเกอร์ให้มันใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ตอนนี้มะพร้าวยังเล็กก็ใช้สปริงเกอร์ แบบนี้ไปก่อนนะครับซึ่งประหยัดต้นทุนนะครับ สปริงเกอร์แบบนี้ประหยัดต้นทุนก็ อันหนึ่งตกประมาณ สองบาทนะครับทั้งหัวทั้งขาทั้งสายนะครับ เฉลี่ยแล้วตกประมาณสองบาทนะครับก็ประหยัดดี นะครับวิธีการรดน้ำแบบนี้ ก็ผมก็คิดว่าประหยัดดีแต่มะพร้าวก็น่าจะชุ่ม ได้หลายวันนะครับ นะฮะ เป็นแบบนี้ นะครับพี่ๆคนไหนที่ว่าทำอยู่นะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์ ติดตามให้ผมด้วยนะครับว่าผมทำถูกวิธีไหม ต้องควรปรับปรุงยังไงใส่อะไรบ้างนะครับ ช่วยแนะนำเข้ามาด้วยนะครับผมก็เป็นเกษตรมือใหม่ ซึ่งไม่เคยมีประสบการณ์ในการทำเลยนะครับ ก็นี่เป็นครั้งแรกนะครับการทำคลิปแล้วก็ ทำสวนมะพร้าวด้วยนะครับ ให้ดูต่อจากคลิปที่แล้วนะครับวิธีการรดน้ำนะครับ ก็จะปล่อยอยู่ประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับ ต่อหนึ่งแถว ให้น้ำประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เล็กๆอย่างนี้ก็ต่อหนึ่งแถว สองวันให้ทีหนึ่งนะครับ สองวันให้ทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ท่อเมนนะครับ เดินไปเมนสองนิ้วนู่นถังน้ำอยู่ข้างบนนะครับ ซึ่งถังน้ำก็ แค่ สองพัน ลิตรนะครับ ของผมไม่ได้ใหญ่มากนะครับ สองพัน ลิตร แต่ก็สูบน้ำขึ้นปล่อยเลิกปล่อยลงเลย แต่ผมคิดว่ามันไม่ดีนะครับ ก็คิดว่าจะทำถังพักไว้ข้างล่างอีกสักถังหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการ เอาเรียกอะไรให้น้ำมันมีออกซิเจนนะครับ ที่ผมดูคลิปพี่ๆเข้ามา ตอนนี้ก็ ทำยังไงก็ได้ให้มะพร้าวมันไม่ตายก่อน <laughs> นะครับ ซึ่ง <laughs> ถ้าไม่มีน้ำรดเลยก็คงจะตายนะครับ ตอนนี้ก็รดน้ำไป รู้สึกว่าที่นี่จะแล้งมากนะครับ ตั้งแต่ เดือนตุลามาฝนไม่เคยตกเลยนะครับ จนนี้เข้าเดือนธันวาแล้วนะครับ จะปีใหม่แล้วฝนไม่เคยตกเลย นี่นะครับ การให้น้ำของผม ซึ่งใบไม้นี่ช่วงแรกที่ปลูกไปไม่ได้รดน้ำนะครับ ใบไหม้เลยนะครับ แดดร้อนจัด ครับ แต่ก็ฟื้นขึ้นมาหมดแล้วครับ นะครับ อันนี้ไม่ถูก หัวนี้ไม่ถูกเลย ไม่ถูกฝัง นี่นะครับ ก็เดิน สปริงเกอร์ไปด้วย นะครับ นะครับ วิธีการให้น้ำ นี่นะครับผม จะให้แถวละครึ่งชั่วโมง นะครับ ผม ให้แถวละครึ่งชั่วโมงไปเลย มันจะได้ชุ่มๆโอ้โห ฟางหนาไป น้องๆมาช่วย ใส่วางนี่ หนามากฟาง นะครับ วางหนาไปเลยนะครับ ให้น้องๆมาช่วยใส่วัน นี่ ถือว่าดี ขอบคุณครับ ขอปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าจะมาต่อให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง